สวัสดีทุกคนนะคะ บรรยากาศเป็นยังไง ใบไม้ร่วงนะคะ ฝนตกเล็กๆ ปรอยๆนะคะ มาคุยกันแป๊บเดียวก็ได้นะ โป๊ดไม่ชอบนั่งในห้อง เพราะว่าแสงน้อย <laughs> คนที่หาแฟนฝรั่งนะคะ เพิ่งมาดูช่องป้าโอ๊ตเนี่ยนะป้าโอ๊ตดีใจมากเลย เพราะคุณคือผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือยัง <laughs> ถ้ายังนะคะ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองซะ โดยการส่องกระจกนะคะ แล้วบอกตัวเองว่าฉันเลิศฉันสวย ฉันยิงนะคะ ใครที่ไม่เป็นนะคะ คุณก็บอกตัวเองว่าฉันเป็นซะ เป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ คุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าตัวตนของคุณในสายตาของคนอื่นมองยังไงนะคะ คุณต้องมองตัวเองเป็นบวกเอาไว้นะคะ คุณจะได้มีความมั่นใจในตัวเอง หาแฟนต่างชาตินะคะ คุณจะได้ใครแบบไหนยังไง อยู่ที่ตัวของคุณเองเลยนะคะ คุณต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนนะคะสำคัญมาก ใครที่แนะนำอ่ะเขาก็แนะนำจากประสบการณ์จากความคิดเห็นตัวโอ๊ตเองเหมือนกันนะคะเพราะโอ๊ตแนะนำจากความที่เป็นตัวตนของโอ๊ตนี่แหละ แล้วโอ๊ตก็อยากเห็นนะคะ คุณหลายๆคนทุกคนได้ก็ดี แต่ความเป็นไปได้ ไม่น่าจะทุกคนหรอก เพราะมีทั้งคนที่ฟังและเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยนะคะ ใครที่มีความมั่นใจในตัวเองเดินหน้าเต็มตัวเลยค่ะ ภาษาได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ได้หรือไม่ดี ฝึกค่ะ จะเรียนหรือจะฝึกด้วยตัวเอง หรือด้วยวิธีใดก็ได้นะคะ โอ๊ตสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ สอนเพื่อให้สื่อสารได้ทั่วๆไป ไม่ใช่เน้นหาแฟนฝรั่งหรือหาแฟนต่างชาตินะคะ ไม่ใช่นะคะ คนที่หาตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะ คุณต้องรู้ความต้องการของตัวเองให้แน่ๆนะคะ โอ๊ตมีพี่คนหนึ่งนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ในความคิดของเขา เขามีความคิดของเขาแหละ ซึ่งไม่ใช่ความคิดแบบที่โอ๊ตคิด เราก็ยังคุยกันได้ เราเถียงกันได้ค่ะ มาเล่าให้ฟังเพื่อคุณจะได้ไปสำรวจตัวเองนะคะ ความคิดของพี่เขาในมุมของโอ๊ต โอ๊ตไม่ค้านอะไรพี่เขา โอ๊ตบอกพี่เขาไปแล้วว่า แล้วแต่เขาเลย เขาคิดยังไงตัดสินใจยังไงจะทำอะไร แล้วแต่เขาเลยนะคะ พี่เขาเป็นคนไม่รีบ เขาบอกแบบนี้ พี่เขาไม่รีบ คนที่เป็นพี่คืออายุเกิน 53 ไปแล้วนะคะ เพราะนั่นคืออายุของโอ๊ต พี่เขาบอกเขาไม่รีบ พี่บอกว่าพี่อยากฝึกภาษาอังกฤษ แต่สิ่งที่พี่พูดคุย เหมือนพี่อยากให้ผู้ชายรู้จักตัวของพี่ และพี่ก็จะได้คุยทำความรู้จักกับผู้ชาย ให้คิดดีๆนะคุณ ถ้าพี่ที่ฟังอยู่คือแล้วแต่พี่เลยนะ อันนี้เป็นข้อมูลมาคุยให้คุณอื่นๆนะคะ หากคุณเป็นคนที่มั่นใจแน่ๆว่าฉันโฟกัสที่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ฝึกภาษาอังกฤษ คุณต้องเริ่มต้นจากการถามคำถามที่จะทำให้คุณได้คุยทำความรู้จักเพื่อจะมีความสัมพันธ์กันแบบแฟนในวันข้างหน้า วันข้างหน้าอันยาวไกลแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ไม่ใช่บอกว่าพี่อยากฝึกภาษาอังกฤษ <laughs> อันนี้เอาเรื่องของพี่เขามาพูดไง จะได้นึกภาพออกถ้าคุณเป็นเหมือนพี่เขาแต่โอ๊ตบอกแล้วโอ๊ตไม่ยุ่งพี่เขาแล้วแล้วแต่เขาตัวคุณเนี่ย คือถ้าคุณโฟกัสว่าคุณจะคุยกับฝรั่งเพื่อความสัมพันธ์ คุณต้องเริ่มจากคำถามที่จะให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะคุยกับเขาต่อหรือเปล่า หรือคุณจะเสียเวลาแล้วคุณก็ไม่ได้ความสัมพันธ์แบบที่คุณอยากได้ พี่บอกว่าพี่อยากฝึกภาษาอังกฤษ พี่ไม่รีบ แต่ถ้าโชคชะตานำพาให้พี่กับผู้ชายได้รู้จักกัน พี่ก็โอเค นั่นคือคำตอบของพี่เขานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พี่เขาไม่ถามคำถามที่โอ๊ตแนะนำโอ๊ตแนะนำว่าพี่น่าจะถามว่าผู้ชายเนี่ยคิดจะมาประเทศไทยไหม เราถามเพื่อให้เรารู้ไงว่าเราจะคุยกับผู้ชายคนนี้ต่อไหมนะคะ ถามตั้งแต่เนิ่นๆแหละ จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำเอง ตอนตัวเองติดต่อเนี่ยอายุ 20 กว่าโอ๊ตก็ถามแล้วนะคะว่า you คิดจะมาประเทศไทยไหม ถ้าผู้ชายตอบไม่อ่ะโอ๊ตไม่คุยต่อนะ เสียเวลาค่ะ เพราะไม่มีปลายทางที่โอ๊ตต้องการ ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนใจในอนาคตข้างหน้าโอ๊ตไม่ต้องการคนที่เริ่มต้นแล้วไม่ใช่ความเป็นไปได้ในชีวิตของโอ๊ตที่โอ๊ตต้องการไง โอ๊ตไม่ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็อยากให้ผู้ชายทำความรู้จักไม่ใช่ค่ะ หากโอ๊ตต้องการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ โอ๊ตไม่สนใจถ้าผู้ชายจะอยากรู้จักหรือไม่รู้จักการฝึกภาษาอังกฤษของโอ๊ตนะคะ ถ้าผู้ชายมาคุยถามเรื่องส่วนตัวโอ๊ตไม่คุยค่ะ เพราะฝึกภาษาอังกฤษคือฝึกภาษาอังกฤษค่ะทำความรู้จักคือคุยทำความรู้จักค่ะ เป้าหมายของโอ๊ตชัดเจนนะคะ เป้าหมายของคุณคุณต้องชัดเจน คุณถามตัวเองให้แน่ๆว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ถ้าคุณลังเลหรือไม่ชัดเจน ไปนั่งสมาธิก่อนสักนิดนึงก็ได้ แล้วถามตัวเองให้แน่ว่าตกลงอ่ะฉันจะยังไงกันแน่ การที่ไม่รีบไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องถามคำถามว่าเธอจะมาเจอกันเนี่ยเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ คือคำถามนะ คุณจะถามอ้อมๆ หรือคุณจะถามตรงๆ แล้วแต่เลยนะคะ เคยมีพี่คนหนึ่งอายุ 60 กว่า ถามผ่านน้องคนอื่นที่เขาก็ปรึกษาโอ๊ตเหมือนกันนะคะ ว่าคำถามที่โอ๊ตแนะนำให้ถามอะไปถามผู้ชายได้จริงหรอ แล้วผู้ชายเขาไม่โกรธหรอ ผู้ชายเขาไม่หนีหรอ น้องตอบว่าคำถามที่พี่โอ๊ตแนะนำเนี่ย ถามทุกคำถามเลยค่ะ แต่พี่ต้องรู้จังหวะและการพูดคุยเอาเอง เพราะผู้ชายที่แต่ละคนติดต่อโอ๊ตไม่ได้ติดต่อด้วยโอ๊ตไม่รู้ว่าสัมผัสไม่ได้ว่าผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เป็นคน sensitive ไหม หรือเป็นคนตรงไปตรงมา หรือเป็นคนที่ต้องคุยอ้อมๆแค่ไหน อันนี้ไม่รู้เลยค่ะคำถามที่ให้ถามเนี่ยถามเพื่อเราจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยจะคุยต่อ แล้วมันคุ้มกับเวลาที่ฉันคุยไหมล่ะ ถ้าผู้ชายบอกว่าผมไม่คิดจะไปเมืองไทยเลย แต่ถ้าผมคุยแล้วผมชอบผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ผมจะไปหาเขาภายใน1ปี ถ้าผู้ชายไม่พูดภายใน1ปี เขาพูดแค่ว่าผมอยากไปหาเขาแน่นอน แล้วผมก็พร้อมเดินทาง การที่เราถามสิ่งเหล่านี้นะคะ บอกได้หลายอย่าง คนที่เดินทางได้ เขาก็คงมีพาสปอร์ต เขาคงไม่มีคดีในการไปขอทำพาสปอร์ต เขาคงไม่มีปัญหาอะไรอย่างอื่น ที่ทำให้เขามีพาสปอร์ตและเดินทางได้ บางคนไม่เคยมีพาสปอร์ตจนแก่เลยก็ไม่มีนะคุณ คุณถามเพื่อจะได้สื่อไปถึงคำถามอย่างอื่นค่ะ ไม่ใช่ฉันไม่รีบ ฉันเลยไม่ถาม แบบนี้คุณจะเสียเวลาเหมือนกับหลายคนนะคะ ถามโอ๊ตว่าพี่โอ๊ตหนูคุยกับเขามา3ปีแล้วอะเขาก็มาหาหนูหลายรอบ อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการมาหานะ เขาไม่เห็นพูดถึงความสัมพันธ์เลยอะพี่ตกลงเขาอะคิดยังไงกับหนูกันแน่หนูก็ไม่รู้ หนูว่าอยากจะแต่งงานมีครอบครัวย้ายไปอยู่กับเขาจะแย่แล้ว โอ๊ตถามไปว่าแล้วเคยถามเขาไหมอะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์กันแน่ ไม่เคยหนูไม่กล้า หนูกลัวเขาตอบ เป็นเพราะผู้หญิงกลัวคำตอบของผู้ชายที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการไง แนะนำให้ถามค่ะ โอ๊ตก็บอกน้องคนนั้นไปว่างั้นไปถามเลยนะ เขาจะมาหาเนี่ย ถามเลย แล้วเตรียมใจด้วยว่าจะต้องเลิกกัน แล้วก็เลิกกันจริงๆ เมื่อถามไปแล้วนะคะ ผู้ชายตอบว่าฉันไม่เคยคิดจะแต่งงานมีครอบครัว ไม่เคยคิดจะพาเธอไปอยู่ประเทศฉัน ฉันแค่มีความสุขที่ได้มาหาเธอแบบนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ถามตั้งแต่ต้นคุณก็จะเสียเวลาของคุณคุยไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ การที่คุณไม่ได้เร่งรีบหรอก แต่คุณก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายไม่ถามคำถามที่จะรู้จักฉันเลยล่ะ คุณเนี่ยแหละความสับสนน่ะ ตกลงคุณอยากจะมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟนกันแน่ คุณอยากจะรู้หรือคุณอยากจะไม่รู้จักเขา คุณอยากให้เขารู้จักหรือคุณไม่อยากให้เขารู้จักยังไงกันแน่นะคะ คิดและถามตัวเองให้แน่ๆนะคะ ใครที่มีเป้าแน่ๆว่าฉันคุยกับผู้ชายเนี่ยคือฉันต้องการคุยเพื่อจะหาคนที่ใช่ และทำความรู้จักเพื่อจะคบกันเป็นแฟนในอนาคต คุณเริ่มถามตั้งแต่เริ่มคุยเลย เธอเดินทางมาประเทศไทยได้ไหม แล้วฟังคำตอบเขาค่ะ เราเลือกผู้ชายทัศนคติดีๆนะคะ ถ้าผู้ชายทัศนคติไม่ดีไม่ต้องคุยต่อค่ะ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มั่นใจว่าตัวเองสวยเลิศเชิด เปลี่ยนความมั่นใจก่อนค่ะ เราไม่ได้รอให้ผู้ชายเลือกเรานะคะ เราเลือกคนที่ใช่ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตที่จะพูดคุยทำความรู้จักกันได้ และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าใครที่คุยแล้วไม่ได้จริงๆ ก็ตัดเลยค่ะ อย่าเอาเวลาตัวเองมาคุยคุยคุยเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็เข้าใจกันเองแหละ ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณเริ่มต้นไม่ดี ถ้าคุณเริ่มต้นผิดทาง คุณก็จะไปในทางที่ไม่ใช่ทางที่คุณต้องการค่ะ ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์เอาไว้เลยนะคะ จะทำวิดีโอเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณที่มาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ